สวัสดีค่ะพบกับเคอาซ่ากันอีกแล้วนะคะคลิปนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Her Lovely Hills ตอนที่6 1ถึง1ิและเป็นตอนจบกันนะคะ หลังจากที่ผู้จัดการขอแรอกแต่งงานเขาก็อึ้งไปไม่คิดว่าจะมาขอกันดือด่อๆแบบนี้แต่ก็ถามผู้จัดการว่าทำไมอยากจะแต่งงานกับเขาเธอก็บอกว่าเพราะว่าเรารู้จักกันและกันดีอยู่ด้วยลรวสบายใจในบรรดาคนที่เธอเคยคบมาเธอก็อยากใช้ชีวิตกับเขามากที่สุดพระเอกก็เลยบอกว่าคิดกับเธอเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเท่านั้นแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ยังขอให้เขาเก็บไปคิดก่อนลองมองเธอให้เป็นมากกว่าพี่สาวจะได้ไหมเขาก็บอกทันทีว่ายังไงก็ไม่มีทางเป็น อย่างอื่นไปได้และเขาจะคิดว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากปากเธอและก็ลุกออกไปทันทีและเขาก็ลืมโทรศัพท์เอาไว้เธอก็รีบเอาไปคืนให้แต่ก็ตามไปไม่ทันส่วนนางเอกก็ยังคงรอยอยู่ที่ออฟฟิศและก็ร้องไห้เสียใจคิดว่าพระเอกคงไม่สนใจเธออีกแล้วแล้วเขาก็มาหานางเอก จับมือเธอแล้วก็ต่อว่าเธอว่ามารอที่หนาวๆแบบนี้ได้ยังไงจะรอทั้งคืนเลยเหรอเธอก็รีบบอกว่าเมาื่อวานที่เขาพูดว่าเธออาจจะต้องเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ไม่ว่ายัางไงเธอก็จะขอชอบเขาเหมือนเดิมเธอชอบเขามากจริงๆพอพูดจบเธอก็เดิอนออกไปพระเอกก็ได้แต่ยืนนิ่งๆคิดอะไรสักอย่างแล้วก็เรียกเธอเอาไว้เธอค่อยๆหันมาหาเขาแล้วเขาก็เข้าไปสวมกอดเธอบอกขอโทษ ระหว่างนั้นผู้จัดการก็มาเห็นทั้งคู่ยืนกอดกันเธอกำโทรศัพท์ที่จะมาคืนพระเอกด้วยความโกรธแค้นพอนางเอกกลับมาถึงบ้านก็หน้าตาหลั่นละดีใจกับเพื่อนส่วนพระเอกก็กลับบ้านไปก่อนจะขึ้นห้องผู้จัดการก็มาฝากโทรศัพท์ไว้ที่นิติและส่งข้อความบอกไว้ว่ามาทำเรื่องของเราให้ชัดเจนกันเถอะแล้วพระเอกก็มีเรื่องให้ต้องหนักใจขึ้นอีกแล้ว วันต่อมานางเอกก็มาทํางานด้วยความสดใสแต่เธอก็เริ่มตังหิดตังหิดเมื่อเห็นผู้จัดการกับพระเอกดูสนิทสนมกันเกินเบอร์และตอนพักเที่ยงนางเอกก็ยังได้ยินพนักง,งานเลือกันว่าพระเอกกับผู้จัดการกําลังคบกันอยู่นางเอกก็ฟังแล้วก็คิดตามเพราะดูแล้วก็เขาเขาอยู่เหมือนกันแล้วผู้จัดการก็มานั่งกินข้าวด้วย เธอขอให้หนางเอกช่วยทำงานตอนเย็นกับเธอหน่อยตกเย็นผู้จัดการก็มอบหมายให้เธอช่วยงานแต่พอดีว่าอินเทอร์เน็ตของบริษัทใช้ไม่ได้แล้วผู้จัดการก็เลยชวนเธอไปทำงานต่อที่บ้านพองานเสร็จนางเอกก็กำลังจะกลับก็มีเสียงโทรศัพท์ของผู้จัดการดังขึ้นเธอเห็นว่าผู้จัดการกำลังติดงานอยู่เธอก็เลยอาสาเข้าไปในห้องหยิบโทรศัพท์มาให้แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นภาพผู้จัดการกับพระเอกสนิทสนมกันถึงขั้นจูบกันเธอแทบหมดเรี่ยวแรงจน มือไปปัดขวดน้ำหอมตกไปพร้อมกับมือถือและเธอรู้สึกมันหัวใจจะแตกสลายแล้วผู้จัดการก็เข้ามาบอกกับนางเอกว่าตัวเธอกับพระเอกมีความหลังและความสัมพันธ์ที่นางเอกยังไม่รู้ความทรงจำของพวกเราอยู่ในใจพร้อมกับเอามือมาทาบอ,อกและเธอก็คบอยู่กับพระเอกและคิดถึงเรื่องจะแต่งงานกันด้วยนางเอกพูดอะไรไม่ออกรีบขอตัวกลับไปซึ่งความจริงแล้วภาพจูบที่นางเอกเห็นมันเป็นแค่เกมในงานเลี้ยงปาร์ตี้ ที่ผู้จัดการขาโมยจูบจากพระเอกและพระเอกก็ยืนยันกับผู้จัดการว่ายังไงเธอก็คือพี่สาวของเขาตลอดไปในขณะที่นางเอกก็ไปนั่งน้ำตาตกนอยู่ที่ป้ายรถเมย์พระเอกก็โทรหาเธอแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายจนวันรุ่งขึ้นนางเอกเดินเข้ามาในตึกพระเอกเรียกเธอจากด้านหลัง เธอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วยังหนีเข้าไปคุยกับคนอื่นจนพระเอกแปลกใจว่าเธอเป็นอะไรไปพอตอนทำงานผู้จัดการก็ใช้นางเอกให้ไปซื้อกาแฟให้เธอหน่อยแต่เธอก็ไม่อยากไปก็เลยอ้างว่างานยุ่งผู้จัดการก็จะเอากาแฟให้ได้บอกว่ารอได้ให้เธอทำงานให้เสร็จก่อนนางเอกก็เลยปฏิเสธไม่ออกแล้วเธอก็เดินกลับไปที่โต๊ะผ่านโต๊ะของพระเอกพอดีเขายิ้มให้แต่เธอก็ไม่สนใจ ทำให้พระเอกงองอีกรอบว่าเธอเป็นอะไรไปตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็อุตส่าห์ไปซื้อกาแฟมาให้ทุกคนเพื่อนางเอกจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้กับผู้จัดการแต่นางเอกกลับคิดว่าพระเอกกำลังเอาอกเอาใจผู้จัดการอยู่<ๆ>เธอก็เลยลุกหนีออกไปจนตอนค่ำหัวหน้าชวนทุกคนไปกินมื้อเย็นกันนางเอกก,ก็กำลังมองผู้จัดการกับพระเอกที่ดูสนิทสนมดูแลเอาใจใส่จนคนบนโต๊ะก็สงสัยว่าพวกเขาคบกันอยู่หรือเปล่าและผู้จัดการก็ตั้งใจให ทุกคนเข้าใจกันแบบนั้นพระเอกก็พยายามปฏิเสธแบบไว้หน้าผู้จัดการแต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อเขานางเอกก็เริ่มเครียดกระดกโซจูแกกุ้มเป็นหลายแก้วและทุกคนบนโต๊ะก็แซวพระเอกกันไม่หยุดนางเอกก็เลยขอตัวออกมานอกร้านและนึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ว่าพวกเขากําลังคบกันอยู่แต่แล้วก็ดีนเสียงพระเอกต่อว่าผู้จัดการว่าเขาชัดเจนแล้วว่าคิดกับเธอเป็นแค่พี่สาว ผู้จัดการก็ถามว่าเพราะนางเอกงั้นเหรอเขาก็ยอมรับผู้จัดการก็ว่านางเอกไม่เหมาะสมกับพระเอกเลยสักนิดถึงจะคบกันไปแต่ก็คบกันได้ไม่นานหรอกพระเอกก็บอกว่ายังไงเขาก็จะลองคบกับนางเอกดูและขอให้ผู้จัดการหยุดทําแบบนี้ได้แล้วและไม่อยากทําให้นางเอกต้องร้องไห้คนที่เขาชอบก็คือนางเอกตอนนี้นางเอกได้รู้ความในใจของพระเอกแล้วถึงกลับน้ําตาคอหลังจากงานเลี้ยงเลิก ผู้จัดการยังควงแขนพระเอกทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเขาเริ่มเสียงแข็งเพราะว่าแค่ความรู้สึกของนางเอกและนางเอกก็ขอตัวขึ้นรถแท็กซี่กลับไปจนพระเอกนั่งแท็กซี่ตามแล้วก็โทรชวนนางเอกไปนั่งคุยกันเขาอธิบายเรื่องของเขากับผู้จัดการและขอให้นางเอกทำเป็นหูทวนลมถ้าได้ยินเรื่องอะไรที่ออฟฟิศนางเอกเขาบอกว่าเธอเข้าใจแล้วแต่ผู้จัดการเป็นเจ้านายของเธอ เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองจะไม่ทำให้เธอต้องลำบากใจอีกเธอโอเคใช่ไหมเธอก็พยักหน้าตอบรับเขาไปแล้วเขาก็ให้เธอดื่มชาข้าวโมไมยเพื่อจะช่วยเธอรู้สึกสบายใจมากขึ้นและขอโทษที่ทำให้เธอต้องลำบากใจเธอมองพระเอกด้วยความรู้สึกว่าเขานั้นจริงใจกับเธอ แล้วเขาก็ชวนเธอไปเดทอาทิตย์น,นี้กันอีกพอนางเอกกลับมาที่บ้านเธอก็บ่นกับเพื่อนว่ายังไม่เคยได้ยินคำว่าชอบจากปากของพระเอกเลยเพื่อนก็บอกว่าถ้าเขาชอบเธอจริงๆยังไงเขาก็ต้องพูดแน่นอนจนวันหยุดมาถึงพวกเขาไปเดทกันไปดูดอกไม้ถ่ายรูปจนตอนค่าระหว่างสั่งอาหารหนางเอกก็เห็นแฟนเก่าเธอมีอาการประหม่าขึ้นมาทันที พระเอกก็เลยชวนเธอไปที่อื่นแทนพอขึ้นรถก็ดูแลเธออย่างดีเอื้อมไปดึงเข็มขัดมาคาดให้เธอด้วยแล้วก็ชวนเธอไปกินสปาเกิตตี้ฟรีมือของเขาที่บ้าน เธอก็กังวลเรื่องที่เขาชวนไปบ้านแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธแล้วพระเอกก็ลงมือทําอาหารอย่างมีความสุขส่วนนางเอกก็จัดดอกไม้นั่งรอเขาแบบเพลินเพินพระเอกก็เอากล้องมาถ่ายรูปเธอเอาไว้แล้วก็เอามาให้เธอดูบอกว่าเธอถ่ายรูปแล้วสวยมากๆแล้วเธอก็บอกว่าดอกไม้มันทําให้ห้องนี้ดูสดใสขึ้นมากเขาก็นึกขึ้นได้ว่าลืมซื้อดอกไม้ให้กับเธอบ้างเธอก็บอกว่าครั้งหน้าก็ได้แล้วก็รู้สึกเขิน,ขนกเกลยเอาผมมาทัดหูเอาไว้ เขาได้มองใบหน้าเธอจากด้านข้างแบบชัดๆและสัมผัสผมของเธออย่างอ่อนโยนมันทําให้เขารู้สึกอยากจะใกล้ชิดไปมากกว่านี้ก็เลยโน้มตัวไปจูบนางเอกและเธอก็กํามือเอาไว้จนแน,น่นแต่กลับนึกถึงตอนที่เธอโดนแฟนเก่าทิ้งและคิดว่านี่จะเป็นเหมือนรักครั้งแรกไหมที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะจากเธอไปรอยจูบนี้จะทิ้งเป็นรอยแผลไว้ให้เธอใช่ไหมเธอเลยนึกถึงเรื่องราวต่างๆนานา,นาตกลงเขาจริงใจใช่ไหมแต่เขาก็ไม่เคยบอกชอบเธอเลย ระหว่างนั้นเองพระเอกก็ค่อยๆเอ็นตัวเธอลงบนโซฟาไปพร้อมกันแต่แล้วนางเอกก็หลั่งน้ำตาออกมาจนพระเอกรู้สึกตกใจถอนจูบจากปากเธอเธอร้องไห้ปาดน้ำตาจนเขาขอโทษที่ทำให้เธอต้องตกใจเธอก็ถามว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าชอบเธอใช่ไหมเขากลับเงียบไม่ตอบอะไรแต่ถามว่าคิดว่าเขามาหลอกลวงเธอเหรอ เธอก็ยังถามเขาตอว่าชอบเธอใช่ไหมชอบตอนไหนทำไมถึงชอบเธอพระเอกก็เริ่มโมโหถามว่าจะต้องให้บอกรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเธอเป็นเด็กหรือยังไงกันโง่หรือเปล่านางเอกก็บอกว่าตัวเองกำลังกลายเป็นคนโง่เพราะว่าชอบเขามากแม้จะต้องเจ็บปวดก็ไม่เป็นไรแม้คนอื่นจะคิดว่าเขากำลังคบกับผู้จัดการอยู่เธอก็ยังไม่เป็นอะไรแต่ยังน้อยเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเธอก็อยากจะรู้ความรู้สึกของเขาหลังจากเธอชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวเรา เาคงไม่จบกันแบบนี้หรอกใช่ไหมเธอกลัวเธอร้องไห้ออกมาอีกแล้วพระเอกก็เหมือนจะสับสนจากนั้นนางเอกก็นั่งรถเมล์กลับบ้านคิดแค่ว่าทําไมเขาไม่เคยบอกชอบเธอเลยพระเอกก็นั่งคุนคิดถึงคําพูดของนางเอกแล้วก็บอกกับตัวเองว่าต้องชอบนางเอกสิไม่งั้นจะจูบเธอทําไมแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าตัวเขาทําอะไรผิดนางเอกถึงร้องไห้ขนาดนั้น วันรุ่งขึ้นนางเอกจะส่งข้อความหาพระเอกว่าขอโทษอยากจะถามอะไรเขาหน่อยวันนี้เราได้เลิกกันไปแล้วเหรอ เธอคิดว่าจะส่งดีไหมหรือว่ายังไงดีก็เลยลบไปลบมาพระเอกกำลังจะกลับบ้านเธอก็ลุกดูเขาแล้วกดส่งข้อความไปหาเขาแบบไม่รู้ตัวเขาเปิดข้อความของเธอดูเธอพิมพ์มาว่าเราเลิกกันเถอะนางเอกก็ยิ้มให้กับเขาแต่เขากลับบึง้งตึงแล้วก็กลับบ้านไปทันทีเธองงว่าเขาเป็นอะไรพอกลับบ้านมา เขายังเปิดข้อความของนางเอกดูแล้วเวี่ยงโทรศัพท์ทิ้งไปที่โซฟาขณะที่นางเอกก็ไม่ได้สนใจเปิดข้อความของตัวเองดูเลยพอเปิดขึ้นมาดูก็เลยเพิ่งรู้ว่างานเข้าซะแล้วเธอรีบออกไปหาพระเอกขณะที่เขากำลังลบรูปของนางเอกอยู่ที่ห้องนางเอกก็วิ่งสับขาไปแบบไม่คิดชีวิตเพื่อไปหาแท็กซี่นั่งไปหาเขาขณะนั้นพระเอกกระดินเสียงกริ่งพอไปเปิดประตูดูก็เจอกับผู้จัดการที่เมาและโซเซเข้ามาหาเขาในห้อง แล้วก็บอกว่าเธอทุทรมานใจมาและจะจูบพระเอกแต่เขาก็เหมือนหน้าหนี จากนั้นเขาก็ไปทาเครื่องดื่มแก้เมาให้กับผู้จัดการระหว่างนั้นผู้จัดการก็เห็นว่ามีข้อความเข้ามาในมือถือของพระเอกเธอหยิบดูซึ่งนางเอกก็ส่งมาว่าเธอขอโทษเข้าใจแล้วว่าการถูกรักหรือว่ารักใครสักคนมันเป็นเรื่องยากขนาดไหนพอพระเอกเอาน้ามาให้ผู้จัดการแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เธอทําดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเธอบอกว่าเธอคงรักใครไม่ได้อีกแล้วตอนนี้หัวใจของเธอกําลังแตกสลายและอายุเกิอมมากขึ้นเรื่อยๆเธอกลัว พระเอกก็ปลอบใจว่ายังไงเธอก็ต้องได้เจอคนดีๆแน่ๆเธอหันมาถามว่านางเอกเป็นคนดีสำหรับเขาไหมเขาก็บอกว่านางเอกเป็นคนดีแต่เขากำลังสงสัยตัวเองว่าตัวเขาดีพอสำหรับนางเอกแล้วหรือยังคำตอบนี้มันทำให้ผู้จัดจาก,การรู้ว่าเธอหมดหวังจากเขาแล้ว แล้วเธอก็บอกกับพระเอกว่าเลิกสิ้นหวังได้แล้วและขอตัวกลับเขาก็เลยจะไปส่งผู้จัดการและเห็นหนางเอกที่กําลังมาหาเขาต่างคนต่างมองหน้ากันผู้จัดการก็ขอไปคุยกับนางเอกแบบส่วนตัวเธอก็บอกว่าทําไมต้องคิดมากด้วยแค่รักให้มากกว่าเดิมใช่ว่าพวกเธอจะไม่ได้รักกันสักหน่อยแล้วเธอก็กลับไปแต่โดยดีจากนั้นเธอก็บอกกับพระเอกว่าเธอกลัว ทุกอย่างมันไม่ได้หายไปเหมือนความฝันใช่ไหมเรายังไม่ทันได้เริ่มกันเลยคงไม่จบแบบนี้ใช่ไหมพระเอกก็ถามว่าใครเป็นคนบอกว่าเราเลิกกันเขาไม่เคยคิดจะเลิกกับเธอสักหน่อยและไม่เข้าใจว่าวันก่อนที่จบกันทาไมเธอถึงโกรธเขานางเอกก็บอกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยบอกชอบกับเธอเลยเธออยากได้ยินคำนั้นต้องให้รออีกนานแค่ไหนเธอชอบเขาชอบมากกว่าเดิมเสียอีก จนรอเขาพูดไม่ไหวแล้วขอถามเลยละกันว่าชอบเธอจริงๆเหรอเขาก็ไม่ตอบแต่เดินไปปาดน้ำตาที่ใบหน้าของเธอแล้วก็บอกว่าเธอนี่มันโง่จริงๆวันก่อนที่เคยถามเขาว่าชอบอะไรในตัวเธอเขาก็เฝ้าถามตัวเองมาตลอดว่าทำไมถึงชอบเธอ หรือเป็นเพราะว่าเธอชอบเขางั้นเหรอมีเหตุผลตั้งมากมายบอกได้คำเดียวว่าเขาชอบเธอแบบไม่มีเหตุผลแล้วเขาก็บอกชอบเธออย่างเป็นทางการครั้งแรกนางเอกก็มองหน้าเขาแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งเขาสวมกอดเธอและขอโทษที่รู้ตัวช้าไปหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตกเป็นของกันและกันและตื่นมาในตอนเช้าที่สดใสสวมกอดกันบนเตียงด้วยความรัก หลังจากนั้นนางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงคนที่เธอชอบเขาก็ชอบเธอด้วยมันเป็นดังปฏิหารหลังจากนั้นพระเอกก็แสดงความรักต่อเธอตลอดทั้งจูบเธอด้วยความอ่อนโยนทั้งจับมือทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กันไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจนวันหนึ่งนางเอกคุยแชทกับพระเอกเขาบอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดของเธอแล้วแต่อยู่ฉลองด้วยไม่ได้ก็เลยจะให้ของขวัญล่วงหน้ากับเธอก่อนงั้นเป็นวันพรุ่งนี้ละกันเราไปที่แรกที่ เราได้พบกันต้องไปให้ได้นะนางเอกก็ย้อนถามว่าที่แรกที่เราพบกันอย่างนั้นเหรอพระเอกถามว่าเธอลืมไปแล้วรือย,ยังไงนางเอกก็ว่าไม่ลืมยังไงเธอก็จําได้เสมอเขาถามว่าคิดถึงเขาใช่ไหมเธอก็บอกว่าคิดถึงมากๆและจิกเท้าด้วยความเขินอายอย่างหนักและเธอก็มีความสุขกับรักครั้งนี้มากๆวันต่อมาเธอก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเจอพระเอกครั้งแรกที่ไหน เพื่อนก็บอกว่าก็ที่ร้านรองเท้าไม่ใช่เหรืองไงนางเอกก็บอกว่าแล้วเขาจะจําได้ยังไงล่ะเธอไม่เคยพูดเรื่องนี้เขาฟังเลยสักครั้งเย็นวันนั้นเธอก็ตัดสินใจไปที่ร้านรองเท้าที่ได้เจอกับเขาครั้งแรกเมื่อปีก่อนมันถูกปิดมือสนิท แต่ก็มีดอกไม้วางอยู่ที่หน้าร้านเธอก็เลยเปิดประตูเข้าไปดูแล้วเธอก็พบกับแกลลอรี่ภาพถ่ายเล็กๆที่มีแต่ภาพของเธอทั้งหมดพระเอกลงมือทําด้วยตัวเองเพื่อสุขสันต์วันเกิดให้กับเธอเธอยิ้มอย่างมีความสุขแล้วเขาก็เอารองเท้าของเขาและของเธอคนละคางที่มันมีแต่ละความทรงจํามาจัดโชว์ไว้คู่กันแล้วพระเอกก็ออกมาหาเธอด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความรักแล้วก็บอกว่ามีรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่เขาจําไม่เคยลืมก็ คือคู่ที่เขาโดนตีจนหงายเงื้อไปแล้วเขาก็เอารองเท้าคู่ใหม่มาให้กับเธอแล้วก็บอกว่าแม้ในโลกนี้มีรองเท้ามากมายแต่สําหรับเขาแล้วรองเท้าที่สวยที่สุดก็คือรองเท้าที่ก้าวเข้ามาหาตัวเขาพร้อมกับบอกว่าผมรักคุณนางเอกยิ้มจนแก้มปริ จากนั้นเขาก็สวมรองเท้าคู่ใหม่ให้กับนางเอกที่ตกหลุมรักเขาเขาก็ตกหลุมรักเธอเช่นกันแม้ว่าเธอจะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นพนักงานร้านขายรองเท้าก็ตามแต่เขาคิดว่านั่นเป็นโชคชะตาที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินเขายังถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้ด้วยแล้วใครจะไปรู้ว่าการพบเจอกันครั้งนั้นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้วันนั้นเขาเต็มใจสวมรองเท้าให้กับเธอและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ หัวใจของเขาที่ไม่เคยเชื่อในความรักทําไม่ได้เจอเธอในวันนั้นหัวใจของเขาก็คงเย็นชาเหมือนกับน้ําแข็งไปแล้วและเป็นเพราะนางเอกที่แสนงมงามและความรักอันบริสุทธิ์ของเธอทำให้เขาเชื่อในความรักอีกครั้ง เขาขอบคุณนางเอกแล้วทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความรักกันอย่างแท้จริงจากนั้นพวกเขาก็เดินออกจากร้านเดินเคียงข้างกันไปและกอดจูบกันแสดงความรักกันอย่างซาบซึ้งและการที่ได้รักและถูกรักช่วงเวลามหาศจจรย์เหล่านี้ได้ทำให้พวกเขาได้พบกันแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุขสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ